ดูมันทำดิ กระโปรงค่ะ กระโปรงค่ะ ดูดิเปิดขนมันเนี่ย กำลังเช่ากระโปรง เฮ้ย ไปไหนล่ะ มีอะไรผิดปกติเหรอ เอ๊ะ ไม่มีอะไรหรอกนะเหมียวน้อย หันหน้ามาดิ เหมียวน้อยอลิเซนเดอร์น่ารักน่ารักแมวค่ะ จี้อย่าเพิ่งไป จี้มานี่ กำลังชอบรถนะครับ ดูมึง ก็ได้ ขี่หลังเลย ดูมึงนะ งานนี้เราจะใช้แผนขี่หลังแมวครับ มาขี่หลังแมว แมวให้ขี่ไหม ขอขี่หน่อย ไม่ให้ขี่เหรอ มันทำลายธรรมชาตินะ ดูมัน น่ารักน่ารัก อีกอีก เออ ใส่ชบาหน่อย ใส่ ใส่ ใส่หน่อย ใส่หน่อย เฮ้ย ใส่หน่อยดิ ไม่ชอบเหรอ อ๋อ แบบนั้น อ๋อ มันทำลายธรรมชาติ ใส่ดอกไม้ให้แมว เออนะ เอ้ย อย่าตามกัน ดูมัน อะไร ป้าดาว มันได้กลิ่นป้าดาวอะ มันได้กลิ่นป้าดาวตั้งแต่ต้นแล้วอะ
รู้ได้ไง
ดูป้าดาว หนูคิดว่ามันมีความรู้สึกว่าป้าดาวมาแหละ ก่อนที่ป้าดาวจะเข้ามาในหมู่บ้านอะ มันจ้องมองที่ถนน
มันว่าไง
เสร็จแล้วก็แววแววแวว ดาวดาวดาว เสร็จแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เสร็จแล้วอะมันก็มา ป้าดาวก็มาอย่างเงี้ย ดูมึง เฮ้อหนูไม่ได้ล่อให้มันรอด มันรอดเอง อะไร ดูมึงทำดิ ไม่นะ มันทำลายธรรมชาตินะรู้ไหม ฮะ ได้ค่ะ มันทำลายธรรมชาติรู้ไหม ไม่ได้บอก ผมไม่ได้บอก โอ้โห ดูไหมมันทำลายธรรมชาติ